รอบน้ำหมอกแห้งๆ นะน้องเพ็ญ
จ้ะ
รอบนั้นป๊าด ดอกเห็ดขายาวๆ เลยครับ
ขาใหญ่ๆ อวบๆ นะจ้ะ
แม่น
รอบนี้ก็บ่ขี้ร้ายดอก
รอบนี้ก็ถือว่างามครับผม งาม งามแฮง โซเก่าข้าง ค้างเหล่าเอ็นกลางครับผม คักแล้ว คักแล้ว น้องเพ็ญกับมนต์เสน่ห์มื้อนี้ เอ้ย คักคักคัก เอ้ย เอาเลยเด้อบาด
สอบทำงานเด้อจ้ะ
ขอนใหม่เด้อครับ กระสอบเริ่มออกงานแล้วครับผม เริ่มแล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ โอ้ย เสียงเศร้าแม่
เมื่อย ขอนนี่แฮงจังเด้อบาดนี่ เล็งอีแม่เล็ง
ได้ส่ำนี้
กระสอบทำงานเลย เก็บไปเลย บ่ต้องมาทางนี้ ไปทางพุ้นเลย ขอนใหม่เด้อครับ เก็บไปขอนแล้วน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
มาขอน
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ ในวันที่ 22 พฤศจิกา 2566 จ้า
ครับผม สวัสดีครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสู่ผู้สู่คนครับผม ขึ้นมาหาเห็ดครับผม มาพิกัดบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ขึ้นภูเด้อครับมื้อนี้ มื้อวานเห็นเห็ดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นเห็ดอยู่ตุ่มน้อยๆ อยู่บ้านสะหอมเนาะจ้ะ
ครับผม มื้อนี้ก็ฟ้าวหลิ่วขึ้นมาบ้านหนองเม็กครับผม เอาน้องเพ็ญ
ขอนที่เคยเก็บเนาะจ้ะ
ครับผม ให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวน ให้เป็น
ขึ้นมาก็บ่พลาดเนาะจ้ะ
ครับผม
เฮ้ย
ให้ฮักให้แพงมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับผม ขอบพระคุณทุกๆ การติดตามครับผม ขอบพระคุณที่เข้ามาซอยยู้ซอยชู มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม เก็บแถวเทิงไปก่อนเด้อน้องเพ็ญ
จ้ะ
แถวล่างยังค่อยอัน เต็มขอนครับผม ว่ามันขอนสิบิน
บินแท้อ้าย
ขอนบินอีกแล้วครับวันนี้ งามแฮงเห็ดก็ได้ โอ้ย พ่อแม่เห็ด แกงก็แซ่บ ซุปก็หวาน หอม กลิ่นหอมแฮงครับ เห็ดขอนออกใหม่ๆ หอมหอม
แถวเทิงก่อนบ่
เออ แกง
ไปจังซี่บ่
เออ แกงใส่ยามยะนางก็คัก แซ่บคักแซ่บแท้ว่า
คักแท้คักว่า
เออ เอา
บอกบ่ถืกเลย
เก็บแถวเทิงไปก่อน เอามา ลงมาแถวกัน ตาลาย ปีกายนี่ตาลายแม่ใหญ่แล้ว โดนขอน
เฮ้ย เก็บจนมันมือแล้วมื้อนี้
เก็บเทื่อละสองมือสามมือ พอดีพอดีแกงเลยเห็ด
แกงใส่กับน้ำยานางเนาะจ้ะ
แม่น เดี๋ยวก่อนนะพี่ เบิ่งใกล้ๆครับ ออกเต็มขอนเลยครับขอนนี่
เป็นน้ำๆเลยเนาะจ้ะ
แม่นครับ เก็บไว้ไว้อีแม่
อู้ ไวสุดเลย
สองมือแล้วเนาะ
<laughs> ไวสุดแล้ว
ครับ ขอนเก่าครับผม แต่อยู่คนละทางเนาะ
แม่น
คนละข้างขอนครับ แล้วข้าวแล้วน้ำหมดแล้วบ่ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสู่ผู้สู่คน ผู้เฮ็ดไร่ไถนา ผู้บ่ได้เฮ็ดไร่ไถนาก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม เอ้ย เห็ดมัน ขึ้นมาก็บ่พลาดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับผม เห็นเป็นตุ่มเป็นตออยู่ทางสังหอมครับผม มา บ่ได้ดอก ต้องไปเบิ่งทางเคยเก็บก่อน พูดมาเลยครับผม มนต์เสน่ห์กับน้องเพ็ญก็ได้
<laughs> มาฮอดแต่เช้าเนาะ
แม่นครับ ย่างขาเป็นบ่วงเลยมื้อนี้ เร็วแฮง จวดจาด ดอกเพิ่นก็พอดีแกง พอดีหวาน ทางพี้ก็ออกได้น้องเพ็ญ
เต็มขอน
โอ้ ทางหน้ามันก็คัก
ทางหน้าดอกงามเนาะจ้ะ
แม่นครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับ เป็นขอนขึ้นมาครับ โอ้ แม่นเบิดเลยครับ ต้องเห็นเป็นตุ่มเป็นตอ มันแม่นเบิดครับ
มือกล้องไปนำบ่ทันดอก
สูงโทรศัพท์
เอาเถิงเด้อ เห็นบ่ พี่อาย
อีสานคนบ้านป่าฮู้จักดีครับ เห็ดบด เห็ดลม เห็ดขอน เห็ดสามซื่อนี่อยู่นำกันครับผม เห็ดอันเดียวกัน
มันออกรอบแรกเนาะจ้ะ ของปีเนาะ ก็เลยหลายแหน่
หลายครับผม จักหน่อยก็ รอบนี้ก็บ่ทันสุดยอดปานใดครับ มีรอบหน้าเนาะ รอบน้ำหมอกแห้งๆ นะน้องเพ็ญ
จ้ะ
รอบนั้นป๊าด ดอกเห็ดขายาวๆ เลยครับ
ขาใหญ่ๆ อวบๆ นะจ๊ะ
แม่น
รอบนี้ก็บ่ขี้ร้ายดอก
รอบนี้ก็ถือว่างามครับผม งาม งามแฮง โซเก่าข้าง ค้างเหล่าเอ็นกลางครับผม คักแล้ว คักแล้ว น้องเพ็ญกับมนต์เสน่ห์มื้อนี้ หมานแล้วครับผม คำเว้าคำจาใดบ่สุภาพครับผม ขออภัยในโอกาสนี้นำครับ ดอกใหญ่ๆ ดอกหนาๆ เก็บช่วงแต่เก็บเห็ดบดนี่ คันมาพ้อขอนนี่ เบ้ย จุดจาก
โพดโพอีกแล้วแหละมื้อนี้นาย
ขอนบิน
<laughs> ขอนบิน เอาข้างนี้
เก็บเลย บ่ต้องเอาหยังออก เสีย
เสียเวลา
เสียเวลา เก็บไปเลย งามๆ คือเก่า
เฮ็ด เฮ็ด
ส่ำนี้ส่ำเหรียญ 10 เนาะ
เหรียญบาท เหรียญ 10
ครับผม พอดีแกงครับผม
เหรียญสลึงก็มี ครับ
งามเนาะ
จ้ะ
คักแท้คักว่า ฮะ
เต็มขอนเลยเนาะ
เมื่อยย่าง เด้งเลยอีกเลย
อุ้ย
งามแฮงเก็บ อุ้ย เป็นสายเป็นทางไปเลยครับ คักคัก ผู้ในงานแล้วงามแฮงน้องเพ็ญ
โอ้กระตา
นี่งานี่ เอาอีแม่
โอ้
ขอคอนใหม่เนาะ ยาวเลย
ดอกมันงามเนาะตัวนี้เนาะ
นางเอกใหญ่เด้อเด้นี่ บ่แม่นนางเอกน้อย
อวบๆเนาะ งามแฮง
โอ้ย กระตาเอาบ่อยู่ดอกน้องเพ็ญ
เป็นจั่งใด
โอ้ย มันเต็ม
บ่ได้เตรียมสอบบ่
กระสอบก็เอามาแล้วเนาะ หาเห็ด เอ้ย คักคักคัก นี่กระตาหนึ่ง เอ้า <laughs> คอฮ้อง <laughs> หิวข้าวบ่จัก
ท้องฮ้องบ่
คอฮ้อง อ้อโลด เอ้า ดากกระตาตำกล้องอีแม่เอ้ย
บ่
เบิ่งให้แหน่
ย่างมาไกลโพดตินะ
บ่ล่ะ เจ้าของล่ะย่างมาใกล้เพิ่น ย่างมาใกล้กล้องเพิ่น เอ้า
มาใส่
ครับผม ความหมานยังคือเก่าเด้อครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม หาเห็ดหยังก็หมานอยู่ครับผม ครับ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ มาพ้อเห็ดก็สมที่ตั้งใจมาอยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ พี่ๆ น้องเพ็ญ เอาในนี้ก่อน เออ
โอ้ย
เออ ตัวนั้นจังลงมาเอา เอาไปหน้าก่อน เอา
ลุกมา ลุกมา
นี่ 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 งามๆ นี่
มา บ่ต้องซาว
ว่าเพิ่นบ่ให้ซาวนำเด้อครับ เพิ่นย้านดอกเห็ดเพ น้องเพ็ญเพิ่นบ่ให้ซาวนำเพิ่นว่า เอ้า 20 นำแหน่ซั่นนะ ไปเลย เก็บไปเลย เต็มแล้วบ่
เต็มแล้ว
ใส่กระตามาให้เบิ่งแหน่
เดี๋ยว
สองตา
ให้มันหยัดๆ ก่อน
ว้า เสียงนกก็ได้บรรยากาศแฮงเลย บุ้ยพี่ แม่นเบิดเลยบ่นี่
แม่น
เอ้า ทั้งยัดทั้งเต็งลงละมื้อนี้เอ้าน้องเพ็ญ เก็บมา เก็บเพิ่นก็มาให้เก็บซอย มีได้กระสอบ อาศัยอยู่บ่ เอ้า
อย่าพาใส่
อีแม่ยอง มื้อนี้มายองน้องเพ็ญมายองครับผมทำงานหนักน้องเพ็ญทำงานหนักอีกแล้วเด้อครับมื้อนี้ ครับผมขอบบุญขอบคุณครับผมที่ FC บ่ข้ามโฆษณาให้เนาะน้องเพ็ญเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มาครับผมทาง เมืองนอกครับผมเพิ่นว่า ไม่ได้ข้ามโฆษณาเลยจ้าเพิ่นว่าโอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณที่มาซอยอยู่ซอยสู้มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ก็หาแต่แนวดีๆล่ะครับมาให้เบิ่งคนอีสานหรือว่าคนบ้านป่าครับผมก็หากินแต่จังซี่ล่ะครับ คันบ่ไปนาก็มา ป่ามาดงครับผม ก็พอได้กินได้อยากอยู่ครับ ความโศกความมานก็
คือเก่า
ยังคงที่ความดียังคงเดิมครับผมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่า เฮ้ย สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนเพิ่นว่า สุขอยู่ในหนองเพ็ญนี่เก็บเห็ดอย่างเดียวครับผมม่วนแห้งกับขุดมัน จักหน่อยก็สั่นแมงตับเต่า <laughs> เอายองยองอีแม่ยอง
โอ้ย ตัวนี้เอาบ่ได้
เอ้ยเอ้ยเอาเลยเด้อบาด
สอบทำงานเด้อจ้ะ
ขอนใหม่เด้อครับ กระสอบเริ่มออกงานแล้วครับผม เริ่มแล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ โอ้ยเสียงเศร้าแม่
เมื่อย ย่างหาเห็ดก็เมื่อยครับผม เมื่อยเมื่อย ไข้ตั้งแต่ อันนี้เนาะน้องเพ็ญเนาะ ตั้งแต่ เป็นไข้ติดเชื้อครับผมในกระแสเลือด ก็นอนโรงพยาบาลแหน่ก็เมื่อยครับก็ดีแล้วครับแต่ ร่างกายก็ดีแล้วล่ะแต่ว่ามันยังเมื่อยเนาะ ครับผม
ย่างไกลบ่ได้เนาะ
ครับผมขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อครับผู้เพิ่นเป็นห่วงเนาะ เพิ่นก็ว่าหายเร็วๆนะเพิ่นว่า
<laughs> มันเก็บข้างนี้บ่ถนัด ต้องไปถ่ายข้างพู้นเนาะ อุ๊ย หยิบใส่ก่อน
เอ้าน้องเพ็ญยับย้ายสายซอยแล้วครับผม เก็บเลยอีแม่บาดนี้ ขานี่แหล้ว เป็นตะกึดแห้ง
เรื่องช่วง
เก็บไว้แห้งน้องเพ็ญ ฝีมือแห้งเก็บเห็ด เพิ่นย่างขึ้นไปอยู่ครับผม
โอ้ยเกาะเกาะเกาะกดให้แน่
ปลดเลยปลดเลยไปเลยอีแม่ไปเลย คักคักคัก เอาเก็บมาแต่ ต้นเงาเพิ่นแน่ปลายขอนครับที่แหลกหยอมาแต่ปลายขอนเนาะ บัดนี้ก็
บ่ชัดเนาะ
ครับผม กระสอบเด้อครับ มื้อนี้เอากระสอบบ่าครับผม
ผาดเนาะจ้ะ
บ่พลาด
ตาหน่อยโพด
บ่น้อยดอก ว่าแต่เฮ็ดบ่ออก <laughs> ว่าแต่สิเป็นตุ่มเป็นตออยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ ก็สิมาเล็มเบิ่งครับผมว่าอันมือใหม่จังสิเอาตาใหญ่มาว่ะ ก็ใหญ่อยู่ครับตาก็ ถือว่าใหญ่อยู่เนาะ ไป ลุ้นกันต่อค้อนหน้าครับผม ค้อนนี่แฮงจังเด้อบาดนี้ เล็งอีแม่เล็ง
ได้ส่ำนี้
กระสอบทำงานเนี่ย เก็บไปเลยบ่ต้องมาทางนี้ไปทางพุ่นเลย ทางนี้จังค่อยเก็บ คืออะไร อุ้ยดอกงามแฮะ สีขาวๆก็มี โอ้ยแม่นเบิดเลยครับให้น้องเพื่อนเก็บถาเด้อครับ แม่นเบิดเลยครับผม โพดผู้ เฮ้ยให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเบิดสุผู้สุคนครับผม FC พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เก็บเท่านั้นบ่เห็นครับผม ก็เลยได้ใส่เกียร์ถอย จักหน่อยก็สิใส่เกียร์เดินหน้าคือเก่าแล้วครับ บ่ เก็บซอยน้องเพ็ญนำเด้อครับ
ย้านเพิ่นหายบ่
บ่ แม่นเบิดเลยครับ ทางพุ้นก็แม่น ปลายขอนเพิ่นเด้อครับ ทางใต้
นี่เด้ออะ
ไป หอยเดือกินฮอดเห็ดขอนเนาะ
หอยเดือ หอยเดือ
กินเบิดคู่เห็ดครับผม
ของมักลูกชายเด้นี่
กินเบิดคู่อย่างเพิ่น ว่าแต่เป็นเห็ด
เห็ดละงากกินบ่
บ่ฮู้ บ่เคยเห็น เห็ดคนกินนี่ล่ะ เก็บไปทางพุ้นเลยเด้อ
จ้ะ
อาจสิไปทางใหม่ ขอนใหม่เด้อครับ เก็บไปขอนแรกแล้วน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
มาขอนใหม่ครับ
ออกทุกขอนนะจ๊ะ
ครับผม ดอกขาวดอกคำก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
มีหลายสีครับผม ที่งามๆครับผม ใจประสงค์สร้าง กลางดงกับว่าท่งครับผม ใจประสงค์ค้านกลางบ้านกับว่าดงครับผม มนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากะน้อยปานใดก็สู้เด้อครับ เอฟซี ส่งกำลังใจให้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม มีแต่เห็ดงามๆ มื้อนี้ พอดีแกงแบบแซ่บๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ สดร้อนๆ โอ้ย ว่ามาแล้วอยากกินเนาะ
เนาะ มาแล้วสิพาเมือแกงอยู่ดอก
รอบแรกคือสิแซ่บเนาะจ้ะ
แกงได้หลายโลดรอบแรก
หม้อใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับ กินนั่นกับข้าวแหน่ กินเล่นแหน่ กินที่ดอกโลด
รุ่นนี้ละลายในปาก
แซ่บๆ มันก็มีเบิดซุรุ่นเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ รุ่นน้อยก็ยังหลายเนาะ
ครับผม รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับผม ก็เก็บให้เบิ่งตามสมควรครับผม ตัวใดปะได้ก็ปะ ตัวใดเก็บได้ก็เก็บเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
ไป
ไป ลุ้นกันต่อครับ เอาเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
เต็มสองกะต่าแล้วครับ ใส่สอบเลย เห็ดหลายแฮงมื้อนี้ คักแท้คักว่า
มือน้อยๆ พอหยิบพอหย่อน
โอ้ย บ่ค่อยเด้ อันไหวบ่
บ่ ไหวบ่
ไหว ไหวแฮง
เก็บคือหยานหมู่หยานเนาะ ปันอยู่สองคน มีบ่ข้างคอน
บ่ มีอยู่
เก็บมาเนี่ย
เดี๋ยว ถ่ายแล้วก่อน พี่ครับ ลุ้นกันต่อคอนหน้าเด้อครับผม อุ้ย คักเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ดอกงามๆ ครับผม
เหนียวกึบๆ แล้วเนาะ
แม่นครับ ปุ๊ ยาวลงไปหลุม ปลายตัวใหม่เด้อครับ ตัวนี้ต้นคอนเพิ่นบ่ออกเนาะ
จ้ะ ออกอยู่ปลายคอนนะจ้ะ
ข้างล่างยังขาวๆ น้องเพ็ญ
เห็ดอีหยังเด้ออ้าย
ข้างหลังน้องเพ็ญ นี่มันเลยนี่
อุ้ย พุ่นอะอยู่ล่ะ
อุ้ย ขาเพิ่น นี่บ่ไว้หลายๆ
นี่คักดีล่ะ
งามๆ ขายาวๆ เพิ่นว่า โยกดีเนาะ เก็บมาเลย
หน่อยแห้งเนาะ
เก็บเลย
มันข่อยเลยอ่ะ
โอ้ย ไม่ได้เห็ด เป็นค้อนครับผม ยาวต่อ เอาทางผีเลย
นี่บ่
เก็บไปพุ่นละ
โอ้ยตกเลยบาด
ข้างๆพี่ก็มีด้วย
เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ดันผักหลายก็เมื่อย เมื่อยก็สู้เด้อครับ
เมื่อยก็เซาเมื่อยก่อน
โอ้ยเป็นสั่นเป็นงอยเลย เนาะ
<laughs> เป็นสั่นๆอยู่เนาะ
พอดีแกงพอดีแกงครับผม ข้างหลัง
จ้ะ
เก็บแบบรัวๆครับผมมื้อนี้ โพดโพแห้งเห็ด ค้อนบินอีก
โพดเห็ดเนาะจ้ะ
โพดเห็ด เฮ้ยคักคักคัก เอ้าเห็นกันบ่เนาะมันเก็บไปคนละทางเลย เก็บมา ขอนบ่ได้ถ่ายก็มีเด้อครับ
จ้ะสรุปผลงานเด้อจ้ะ
ผลงานครับผม
หมานสุดๆเลยเนาะจ้ะ
หมานแฮง
หมานแฮงจ้ะมื้อนี้
หมานสุดยอดครับผม
มีแต่ค้อนบินเนาะ
แต่ว่าเห็ดดอกบ่ทันใหญ่ครับคันดอกใหญ่นี่
คันดอกใหญ่นี่อู้ย
กระตาละสอบครับ ตามที่เคยเก็บมาเนาะ
แม่นจ้ะดอกน้อยๆเนาะ
เพราะว่า นี่ขั้นรุ่นนี้ครับ ขั้นรุ่นนี้กระตาละสอบครับ นี่ เพราะว่าดอกน้อยเพิ่นก็มีก็เก็บเล็มมาเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับผมบางขอนก็บ่ได้ถ่ายบางขอนก็ถ่ายครับผม ก็สมควรแล้วครับผมมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม ที่รับชมมนต์เสน่ห์จนจบคลิปครับผม อ่ะน้องเพ็ญ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็สิปิด EP แรกไว้เด้อครับต่อ EP 2ครับผมเพราะว่าเฮ็ดหลายแฮงครับผม
แม่นจ้ะ
ก็สิเปิด EP 2เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับผมก่อนเสียมลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสุผู้สุคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญครับผมคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่า อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ